ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องสหายคนเมือง channel หมดสุโขสุคนนะครับ อ่าวันนี้เราอยู่ที่วัดพระเจ้าทันใจนะครับ ตำบลตรงต้นธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ อ่าเส้นมา อ่าตรงแยกมานะครับ มาทางเส้นเข้าประตูหลังโรงเรียนปงสนุก ตรงมานะครับ นะครับ ตรงมาประมาณ กิโลหนึ่งนะครับก็มาเจอตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับวัดกูคำนะครับ วันนี้ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ร้านนวัดเป็นกว้างกว้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามา จาก ในวัดนะครับ เออเดี๋ยวขอเข้าไปไหว้พระเจ้าทันใจกันนะครับ โอ้เป็นมีคูน้ำรอบเลยนะครับ ตรงนี้ สา ร่มเย็นสงบนะครับ สวยนะครับบ่เคยเข้ามาสักเที่ยนะครับ ตรงนี้ โอ้พระธาตุเก่าแก่ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปไหว้พระข้างในครับ โอ้มีพ่อปู่ ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ห้ามปล่อยปลาฝ่าฝืน มีโทษสระไม่มีระบายน้ำปลาตาย ไม่ได้บุญ เดี๋ยวเราก็ออกมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เข้าไปข้างในกันนะครับ วิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ โอ้หลายร้อยปีนะครับนี่ โอ้ นี่มีประวัติตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยโอ้ นี่เป็นฝั่งเมืองนครลำปางนะครับ ยุคนั้นนะครับ แบ่งออกเป็น สามเมืองนะครับ เมือง นครลำปาง เมืองละกอนและเมืองเขลางนครนะครับ นี่ครับเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ วัดพระเจ้าทันใจ วัดปันเจิง หรือวัดปันเชิง วัดกู่คำ วัดกู่ขาว เมืองเขลางนคร หรือ หิริพุนชัยนะครับ นี่ใครอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ลำปาง มาได้นะครับ ตรง วัดพระเจ้าทันใจนี่นะครับ ตำนานวัดกู่คำ เวียงอาลัมพางตามหา องค์พระธาตุ ครับด้านในประดิษฐานองค์พระเจ้าทันใจไว้นะครับ